อะหยังเนี่ย หยังวะ
จับเวลา เอาถอดผ้าเบรกครับ ทีมนี้ว่าไงครับ
ครับ
กี่นาทีดีครับ
เอาสัก 20 นาทีครับ
เจอกับพี่อ๋องครับวันนี้
กี้บอลลูนปะ
เอามาไม่ไวเหมือนตอนซ้อมเลยครับ ช้าๆ ช้าๆ ไม่ต้องรีบครับ
เป็นด้านหลังครับ
กดลงไปแล้วค่อยบิด
กดแล้วครับ
กดถ้วยลงไป เออ ใส่ถาดไว้จะได้ไม่หาย
เสร็จแล้วครับ ประกอบเลย
ประกอบเลย เสร็จแล้วประกอบเลย
1 นาทีผ่านไป ไวเหมือนโกหก
1 ปีผ่านไป
ใช่ พี่เขามาใส่สปริงก่อน ใส่สปริงก่อน อ๋อ ใส่สปริงก่อน
สปริง สปริง
ไม่เกิน 20 นาทีเนาะ
ขอสัก 2 นาทีครึ่งได้ก่อนจ้ะ
2 นาทีเนาะ ถ้าช้ากว่า 2 นาทีเหรอ วิดพื้น
50 ทีครับ เสร็จแล้วครับ
ดึงไว้สปริงอ่ะ
โอ้
ใจเย็น ใจเย็น ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
ดึงไว้สปริง
เคาะ กินเคาะ
ดู ดู ดูรูให้มันตรง
ฟัง เสร็จแล้วครับ เนี่ยเวิร์ดแล้วปะ
แก้ว
ตอนนี้ 20 ครับ
ใส่สลัก เออ ใจเย็น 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 ไอคิว ไอคิว จับเวลาเลย ไอคิว พร้อมหรือยัง ก็ตีพร้อมยัง เอา เริ่ม ใจเย็น ใจเย็น ดูความปลอดภัยด้วยนะครับ นี่มาดูน้องๆถอดผ้าเบรก หลังครับจับเวลาทดสอบ โอ้สองทีมนี่เงียบปิ้งเฮ้ย เอาประกอบเลยครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบช้าๆช้า มีเวลาเหลือเฟือครับ ประกอบเลยครับ ว่าไงโกติทำไมเงียบจังครับ เออนะอยู่ฝั่งไหนเอออยู่ถูกแล้วอยู่ฝั่งนั้น กี่ทีละไอคิว6 นาทีโอ้เวลาเหลือ2 นาที โอ้เวลาเหลือเฟือครับ ค่อยๆทำไป ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ เน้นความปลอดภัยครับความถูกต้อง โอเค เอ้ยต้องเอา นั่นคนหนึ่ง มาแล้วครับอีกตัวเดียวครับโกติ ระวังระวังเอาไขควงเอา ตัวลูกมาไขควงเออ นิดเดียว
ทำไมมันยากอย่างนี้ทำไมมันยากอย่างนี้
มันไม่ยากไม่ยากใจเย็นๆ ใจเย็นช้าๆไม่ต้องรีบ
อย่ามองกันนะครับ เราเลยครับ ยกรถที่ไหนก่อน
เอาเนี่ยเคาะให้ผ้าเบรกมัน ขึ้นมาหน่อย เอาดำเคาะ นี่งมลงนี่ แล้วเคาะ เฮ้ยเนี่ย เออ แล้วก็เลงให้ตรงรู ง่ายอ๋อ
เนี่ยไปแล้วครับ
แม่นอถ้วยไปไหน
แล้วเดี๋ยวดูประกาศไฟประกาศไฟ
กี่นาทีละ 8 นาที โอเค ได้อยู่ สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นการถอดประกอบผ้าเบรกหลังของน้องๆ ปวช 1 สาขาวิชาช่างยนต์นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องๆ ด้วยนะครับ น้องๆ ช่างยนต์กำลังก้าวเข้าสู่วงการช่างอย่างเต็มตัวนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ช่างเกมด้วยครับผม ปาแอ่วปากิ๋นกับช่างเกมครับ สวัสดีครับผม